10 เรื่องที่นายหน้าต้องรู้เพื่อที่จะปล่อยเช่าแล้วไม่ปวดหัวมีเรื่องน่ากลัวและปัญหากวนใจ จะมีอะไรบ้างไปชมคลิปกันค่ะ สวัสดีค่ะ จิ๊บ CEO Wealthinet Estate เจ้าของเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการลงทุนปล่อยเช่าอสังหาไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดนะคะ บางคนก็บอกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะว่าไม่ต้องใช้เงินในการลงทุนสามารถกู้สินเชื่อได้นะคะ ส่วนนายหน้าอสังหาเองนะคะ บางคนเนี่ยสร้างรายได้จากการปล่อยเช่าอสังหาเนี่ยถือว่าเดือนหนึ่งได้เป็นหลายแสนเลย แต่ก็มีpain point นะคะ หรือว่าปัญหากวนใจมากๆเลย พอลูกค้า move out ออกค่ะเฟอร์นิเจอร์พัง ห้องพัง ค่าเช่าที่ได้ไม่คุ้มกับเงินที่เราต้องไปซ่อมของนะคะที่อยู่ในห้องเรา ปัญหาเหล่านี้ค่ะจิ๊บมองว่ามันมีวิธีการแก้ไข มี 10 ข้อที่วันนี้จิ๊บอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เป็น 10 ข้อที่เรียกได้ว่าเป็นการป้องกันหรือเป็นการสกรีนก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้ปล่อยเช่าอย่างหายห่วงนะคะ อย่างแรกนะคะ ข้อที่ 1 คือเรื่องของการหาทรัพย์เพื่อปล่อยเช่าค่ะ อสังหาจริงๆมีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโด แล้วก็มีหลากหลายราคา จริงๆแล้วถ้าเกิดกลุ่มเป้าหมายที่ปล่อยเช่าแล้วห้องไม่ค่อยพัง จะเป็นกลุ่มต่างชาติหรือว่า expat แล้วก็ค่าเช่าประมาณ 20,000 ขึ้นไปนะคะ ปัญหาเรื่องของการปล่อยเช่าเนี่ยจะไม่ค่อยมี แต่แน่นอนค่ะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดอสังหาราคาไม่แพงมากการปล่อยเช่าก็ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่า แต่เราก็จะมีความกังวลเรื่องของค่าเช่าเนาะว่าเขาจะจ่ายค่าเช่าไหม ห้องสภาพจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับข้อแรกเลยนะคะ ทั้งนักลงทุนแล้วก็นายหน้าเองจริงๆแล้วถ้าเกิดมีโอกาสเลือกได้ก็อาจจะเลือก segment ของกลุ่มลูกค้าในการปล่อยเช่านะคะ โดยเฉพาะญี่ปุ่นค่ะ ถือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่ปล่อยเช่าแล้วห้องพังน้อยที่สุดนะคะ หรือว่าดูแลห้องได้ดีมากๆเลย ข้อที่ 2 ค่ะ คือเรื่องของการตลาดในการหาผู้เช่านะคะ จริงๆแล้วการปล่อยเช่าอสังหาก็จะมีรูปแบบทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว ถ้าจะหาลูกค้าเช่าให้ได้คุณภาพนะคะ จิ๊บมองว่าการปล่อยเช่าระยะยาวอย่างน้อยสัก 6 เดือนหรือ 1 ปีเนี่ยจะได้กลุ่มผู้เช่านะคะที่มีคุณภาพมากกว่า หรือว่าถ้าเป็นต่างชาติค่ะ บางครั้งถ้าเราปล่อยเช่าระยะสั้นอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวการดูแลห้องหรือการรักษาห้องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่ากับลูกค้าที่อยู่ในระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นการทำการตลาดข้อนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในการที่จะหาผู้เช่าให้ได้คุณภาพค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ คือการคัดกรองลูกค้าก่อนพาชมโครงการค่ะ บางครั้งก่อนจะพาชมจิ๊บถามเลยว่าลูกค้าทำงานที่ไหนนะคะ หรือว่ามี work permit หรือเปล่าสำหรับลูกค้าต่างชาตินะคะ และเทคนิคในการหาทรัพย์ที่จะปิดการเช่าได้เร็วขึ้นนะคะ คือเลือกโครงการอย่างน้อย 2-3 โครงการให้ลูกค้าเปรียบเทียบนะคะ และการเลือกห้องนะคะ ก็ควรจะมีห้องให้ลูกค้าชมอย่างน้อย 2-3 ห้องนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจได้เร็วขึ้น ที่สำคัญเช็คก่อนนะคะว่าลูกค้าสูบบุหรี่ในห้องหรือเปล่า ลูกค้าเลี้ยงสัตว์ในห้องหรือเปล่า เพราะบางครั้งค่ะการปล่อยเช่าคอนโดนะคะ บางโครงการไม่สามารถเลี้ยงน้องหมาน้องแมวได้ ข้อนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ ที่เราจะต้องเลือกโครงการให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อนี้สำคัญมากเลย คือเรื่องของการทำสัญญาเช่าค่ะ สัญญารัดกุมมากเท่าไหร่ก็จะทำให้ความกังวลของเราน้อยลงนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไปค่ะ นอกจากสัญญาเช่าแล้วยังไม่พอค่ะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องมีเลยคือ Furniture Listing Furniture Listing จะเป็นการที่เราเนี่ยถ่ายรูปนะคะว่าภายในห้องเรามีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้าง แล้วก็มีข้อมูลนะคะ เป็นตารางเลยค่ะทุกคน checklist เลยว่าห้องเรานะคะมีเฟอร์นิเจอร์อะไร เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไร สภาพเป็นอย่างไร เพื่อที่ตอนย้ายออกค่ะ เราจะได้ใช้ Furniture List นี้ค่ะมาเช็คค่ะว่าห้องเราอยู่ในสภาพที่ดีหรือเปล่า และข้อที่สำคัญนะคะ คือเรื่องของสัญญาเช่าค่ะ ถ้าเป็นต่างชาติค่ะ ควรจะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และให้ลูกค้าผู้เช่านะคะเซ็นกำกับทุกหน้ารวมถึง Furniture List ก็ควรจะต้องเซ็นทุกหน้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ การรับเงินจากลูกค้าค่ะ โดยปกติแล้วก่อนที่ลูกค้าจะย้ายเข้าค่ะ จะมีเงินอยู่ 2 ส่วน คือเงินประกันค่าความเสียหายนะคะ จะจ่ายอยู่ที่ 2 เดือนนะคะของราคาค่าเช่านะคะ แล้วก็จ่ายค่าเช่าล่วงหน้าอีก 1 เดือน สมมุติว่าเราปล่อยเช่า 20,000 บาทนะคะ เงินประกันความเสียหายก็คือ 40,000 บาท แล้วก็เงินค่าเช่าล่วงหน้าอีก 1 เดือนคือ 20,000 บาทนะคะ แต่คำถามต่อมาคือไอ้เงินประกันความเสียหายเนี่ยมันจะพอหรือเปล่านะคะ มันเลยเป็นที่มาของข้อที่ 6 ค่ะ คือเรื่องของการ move in ค่ะ เวลาที่เราเข้าไปภายในห้องเวลาเช็ค move in ลูกค้านะคะ สิ่งที่ต้องเช็คเลยคือเรื่องของความเสียหายภายในห้องก่อน จิ๊บเคยเจอเคสแบบนี้นะคะ เราไม่ได้เช็คว่าภายในห้องมี defect อะไรบ้าง พอจะย้ายออกค่ะ เจ้าของห้องบอกว่าตรงเนี้ยก่อนย้ายเข้ามันไม่ได้พัง เพราะฉะนั้นนายหน้าหลายคนค่ะเป็นวิบากกรรมมากเลย คือกลายเป็นว่าเราต้องมาเสียค่าซ่อมของให้กับลูกค้าทั้งๆที่มันพังก่อนย้ายเข้า เพราะฉะนั้นนายหน้านะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเจ้าของห้องเองควรจะเช็คตรงนี้ให้ดีก่อนนะคะ ว่าวัน move in หรือว่าวันที่ลูกค้าย้ายเข้าสภาพห้องเป็นยังไงนะคะ และการ move in เนี่ยสิ่งที่นายหน้าต้องรู้หรือว่าต้องจดเลยนะคะ คือเรื่องของมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของคาบเกี่ยวระหว่างเดือนเนาะในเรื่องของการเสียค่าน้ำค่าไฟนะคะ และข้อนี้ค่ะข้อ 7 เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่จะช่วยชีวิตนายหน้าและนักลงทุนต่อจากนี้ คือการทำประกันภายในห้อง ทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้มีประกันสำหรับการปล่อยเช่าด้วย เป็นครั้งแรกในประเทศไทยก็ว่าได้ทุกคนคือมีประกันภัยให้เช่าหายห่วงนะคะ เป็นประกันสำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะเลยที่ Living Insider นะคะร่วมกับ MSIG ค่ะ ออกแบบประกันมาให้นะคะสำหรับคนที่ปล่อยห้องเช่าโดยเฉพาะ จ่ายเพียง 2,199 บาท คุ้มครอง 200,000 บาทเลยค่ะ หรือใครอยากได้วงเงินคุ้มครองสูงสุดกว่านี้นะคะ ถึง 500,000 บาทนะคะ ก็สามารถไปเลือกแพ็กเกจประกันเพิ่มขึ้นได้ ทุกคนคือเราจ่ายเงินแค่ 2,000 กว่าบาทเองนะคะ หรือว่านายหน้าจะทำให้ลูกค้าก็ได้ เพื่อที่ว่าเป็นการ protect เราเนาะเวลาย้ายออกแล้วเกิดห้องพังความเสียหายมันเกินเงินประกันค่ะ เราจ่ายเพิ่มอีกแค่นิดเดียวค่ะทำให้เราหายห่วงในเรื่องของการปล่อยเช่า และนอกจากนั้นค่ะทุกคนที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเงิน 2,000 กว่าบาทที่เราจ่ายไปค่ะ เงินก้อนนี้ค่ะสามารถคุ้มครองในเรื่องของความเสียหายของบุคคลที่ 3 ด้วย ยกตัวอย่างนะ คือสมมติว่าเรามีผู้เช่าแล้วผู้เช่าเกิดเปิด น้ำทิ้งไว้ค่ะ น้ำไหลออกมาจากห้องเราไปห้องอื่นจนทำให้พื้นของห้องอื่นบวม ได้รับความเสียหาย วงเงินตรงนี้ค่ะ คุ้มครองด้วยนะคะ สูงสุดถึง 150,000 บาท อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าคุ้มครองเฉพาะความเสียหายของบุคคลที่ 3 ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็เป็นประกันที่จิ๊บคิดว่าเราต้องทำแหละ ใครที่ปล่อยเช่าแล้วมี pain point เรื่องนี้คือแบบจ่ายแค่นิดเดียวนะคะ แต่ว่าทำให้เราปล่อยเช่าได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะข้อที่ 8 ค่ะ คือเรื่องของการแจ้งตม.นะคะ ใครที่แบบปล่อยเช่าให้กับต่างชาตินะคะต้องแจ้งให้กับตม.ได้ทราบเนาะภายใน 24 ชั่วโมง คือโดยปกติแล้วหน้าที่นี้ในการที่จะแจ้งตม.30 หรือ TM30 เนี่ยเป็นหน้าที่ของเจ้าของห้องนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นนายหน้าก็ให้บริการลูกค้านิดนึงก็รีบแจ้งนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงผ่านออนไลน์ก็ได้ หรือว่าจะไปที่ตม.เลยก็ได้นะคะ อย่าลืมทำนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดผู้เช่าจะต้องไปต่อวีซ่าอะไรเงี้ยเขาจะไม่สามารถต่อได้นะคะ ข้อ 9 ค่ะ after service ที่นายหน้าต้องรู้และต้องทำ เราเข้าใจดีค่ะว่านายหน้าจริงๆเรามีหน้าที่แค่หาผู้เช่าเนาะแต่นายหน้าที่ดีเนี่ยระหว่างการปล่อยเช่าค่ะ สิ่งที่นายหน้าต้องช่วยทางเจ้าของห้องเลยก็คือเรื่องถ้าผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่าต้องออกจดหมายเตือนนะคะ แล้วก็การที่ผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่า มาหลายเดือนนะคะ เราจะไปขอห้องเขา เราจะบุกเข้าไปในห้องเขาไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมายบุกรุกนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าไปต้องมีจดหมายแจ้งเตือนก่อน แล้วก็แจ้งทางเจ้าของห้องไว้ด้วยนะคะ ว่าก่อนจะเข้าไปนะคะ ต้องขออนุญาตทางนิติบุคคล หรือว่าแจ้งความไว้ก่อนว่าผู้เช่าเนี่ยไม่ได้เสียค่าเช่านะคะ อยู่ดีๆจะเข้าไปไม่ได้นะคะ ไม่งั้นนะปวดหัวมากๆเลยค่ะ เจ้าของห้องนะคะ ถึงแม้จะเป็นเจ้าของก็ตาม แต่ถ้าเราปล่อยเช่าห้องไปแล้วสิทธิต่างๆเนี่ยจะเป็นของผู้เช่าแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ คือข้อ 10 การ move out การ move out เป็นหน้าที่ของนายหน้าเช่นเดียวกัน เราดูแลมาแล้วตลอดระยะเวลา 1 ปี การ move out เนี่ยนะคะ ถ้าเรามี Furniture Checklist ที่ไม่ได้ครบถ้วนนะคะ หรือไม่ได้ทำประกัน อาจจะเป็นวิบากกรรมของเราก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไป move out ค่ะ 1 เตรียมสัญญาไปนะคะ 2 เตรียม Furniture Checklist ไปเพื่อที่จะไปเช็คห้องค่ะว่าห้องอยู่ในสภาพที่ดีหรือเปล่า ของอยู่ครบหรือเปล่านะคะ ซึ่งเดี๋ยวจิ๊บจะมีคลิปพาทุกคนค่ะ ไปดูว่าเทคนิคในการเช็คเอาท์ไม่ให้ปวดหัว สิ่งที่เราต้องดูในวันย้ายออกมีอะไรบ้างนะคะ ก็ติดตามได้ในคลิปต่อไปเนาะ ฟังมาแล้ว 10 ข้อนะคะ ไปปรับใช้กันในเมื่อการปล่อยเช่ายังเป็นการลงทุนที่ดีนะคะ การกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วที่ดีใจมากๆเลยคือตอนนี้มีประกันให้เช่าหายห่วงแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะทำประกันตัวนี้นะคะ ข้อมูลจริงมี detail ที่น่าสนใจ ประกันอะไรบ้างให้ความคุ้มครองอะไรบ้างนะคะ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เพื่อไปรับข้อมูลนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารอสังหาความรู้อสังหาดีๆ อย่าลืมติดตามอสังหาเรื่องจิ๊บๆได้ทุกช่องทางเลยนะคะ